รายการธรรมรสธรรมรัฐเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญมาฟังธรรม ให้ช่ำชื่นใจ มาสิเร็วไว หัวใจจะได้สุขล้ำ เชิญเธอเชิญมาหาธรรมสมบัติ ธรรมรสธรรมรัตน์บุญเพิ่มพิพัฒน์สัจธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการธรรมรสธรรมรัฐนำท่านผู้ชมมาที่วัดสุทัศน์เทพวรารามกรุงเทพมหานครค่ะเพื่อรับชมการเทศนาธรรมจากท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามค่ะโดยในวันนี้ท่านเจ้าคุณจะได้เทศนาธรรมในตอนมหาเสน่ห์ตำรับใหญ่ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
อยู่มันเป็นท่าน ให้มันเป็นสิ่งที่เราเป็นเนี่ยจะทำให้มันเกิดเป็นสุข จากอะไรจากฝีมือของเราจากใจอาสาของเราอย่าไปเอาเปรียบกัน อย่าไปแก้ความสบายเล็กๆน้อยๆช่วยอะไรได้ช่วยท่าน ถ้าเขาต้องการกำลังการช่วยเหลือช่วยไปเถอะ อาตมาเห็นคนมีใจอาสาในประเทศไทยเยอะ เออและไม่ได้คิดอะไรเลย บางอย่างบอกไม่ต้องไปคิดอะไรหรอกท่านดูงาน งานวัดงานศพอะไรกันท่านลงไปดูสิขนมต่างๆเนี่ยเรารูปขนมให้ดูสิ ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเอา เออ นะ ทองหยิบทองหยอดฝอยทองอาหาร ท่านดูในงานวัดอาหารแต่ละชนิดเนี่ย พอมีงานปุ๊บ จะมีแม่ครัวอาสาเขาจะไปวานก่อนอ้าวคนนั้นเป็นหัวหน้าแม่ครัวให้หน่อย คนที่ทำขนมดีเอาเป็นหัวหน้าแม่ครัวเรื่องขนม ไข่ไข่ทั้งหมดเอาทำอะไรบ้างไข่เป็ดทำอะไรบ้างไข่ไก่ทำอะไรบ้างอันนี้ประเภทขนมหวานละ ไอ้คนมันก็จะรวมพวกกันไอ้ไอ้ฝีมือรองไปก็จะเป็นลูกมือก่อน ไอ้ฝีมือโตก็จะเป็นคนสั่ง ผสมชิม แล้วเขาไม่ได้คิดตังค์กันเลยนะท่านนะ ทองหยิบทองหยอดฝอยทองอ่ะ เม็ดขนุนก็ต้องอะไรชุบอะไรท่าน ชุบด้วยไข่แดงไข่ขาวทำอะไร สังขยาใช่ไหมท่าน ทำอะไรได้อีก ขนมหม้อแกงไหม เออ เขามีขนมไข่ขาวไข่แดงเขาก็แยกไข่ลูกเดียวมันก็ทำขนมตั้งเยอะ เออเออบางทีก็ทำอะไรท่านปิ้งอะไร มีโยมทาง เนี่ยทาง สุรวงศ์เนี่ยก็ถวาย แล้วแม่พิมพ์แม่พิมพ์อะไรฮะ เออแม่พิมพ์ขนมทองม้วน ขนมทองม้วนนี่ก็ไม่ใช่ทองม้วนอย่างเดียวท่าน เป็นขนมเกล็ดปลากระโฮก็ได้เพิ่งดูรายการ เวิร์กพอยต์เนี่ยอยากเดินทำขนมเกล็ดปลากระโฮก็อย่างเดียวกันอ่ะ เออเอามาพับกลางก็ได้ แต่ลายที่โยมเขาให้มันเป็นลายปลาลายมงคลเนี่ยท่าน อาตมาก็นึกเออยังไม่เคยเคยเป็นลูกมือเขาทำเอาแม่พิมพ์โบราณมาท่านมีสองอัน เดี๋ยวข้างขังฉันต้องทำอะไรทำทองม้วน แต่มันไม่มีคนคุม สมัยเป็นเด็กเขาคุมว่าอ่ะมึงพลิก ฉันทนี้พลิกเนี่ยบีบงี้พลิก ขนมรังผึ้ง อร่อยใช่ท่าน แล้วโอ้โหรังผึ้งมันล้าสมัยที่ไหนได้พอ ท่านไปดูสิตอนนี้นะยี่ห้อดังๆขนมรังผึ้งอันเท่านี้ท่านเท่าไหร่ ติดยี่ห้อก็เป็นเท่าไหร่สมัยอาตมาเป็นเด็กกินโอ้โหขนมรังผึ้งขนมถ้วยฟูเนี่ย เออ ท่านดูถ้วยฟูสิท่าน ขนมอย่างเดียวใส่สีเข้าไปมันน่ากินมัน สีขาว สีชมพูสีแดง สีเขียวสีเหลือง ขนมอย่างเดียวท่าน เราเอาน้ำดอกไม้แตะน้ำนมแมวท่านเอาดอกไม้ เราหยิบก็ผสมไปหน่อยแล้วน้ำดอกไม้ผสมแล้วก็เราหยิบเนี่ยเอามือแตะน้ำดอกน้ำน้ำดอกไม้หน่อยท่านเราหยิบเนี่ย เสน่ห์อยู่ตรงนี้ท่าน เออเดี๋ยวนี้มันมีที่ซีลนี่มั้ยที่ซีล มันไม่โดนลมมันก็นิ่ม เราเลี้ยงสวยๆโอ้โหเป็นอย่างกับพีระมิดท่าน กลมๆโอ้โหช่างสวยงาม แต่พวกนั้นเขาไม่เอาตังค์นะท่านนะ มาช่วยๆกันไปช่วยๆกันไปอันนี้แกงอันนี้แกงอันนี้เป็นใครทำอะไรเราเขาไม่ใจอาสาเอาพึ่งได้พึ่งได้ จนสุดท้ายเลย เออตำแหน่งสุดท้ายเลยในงานศพท่านคืออะไรท่าน ที่ต้องพึ่งได้คือสัปเหร่อที่ทำศพใครเป็นหัวหน้า สัปเหร่อกลายเป็นคนมีเกียรติมีกิน แล้วของคนตายดีๆบางทีเขาเขาไม่เอาเข้าบ้านใครสัปเหร่อโอ้โหสัปเหร่อ สัปเหร่อบ้านนอกเลยท่านนะฮะ ท่านดีๆนะท่านนะได้กินเหล้าดีๆฝากเขาเอา เออให้มันกินเหล้าสักหน่อยประชาจมูกให้มันหายเหม็นสักหน่อย ทาจมูกก็ไม่ได้มันจะกินก็ช่างมันเถอะท่านมันเป็นสัปเหร่อท่าน นั่นกินเหล้าในวัดผิด ก็คนจะกินเหล้ามันจะให้มันกินน้ำมนต์เนี่ยเผาศพอ่ะ แปลกจริงๆเลยเรายังเหม็นเลยท่าน เออ แล้วน้ำยาล้างมือล้างมือก็ไม่มีใครให้อาตมาก็ย้ำๆเรื่อยๆเออ ศพศพหนึ่งเนี่ยเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยท่านเป็นเจ้าของงานเนี่ยผ้าเช็ดตัวดีๆสบู่แป้งน้ำยาล้างมือ แอลกอฮอล์ เออแล้วก็ผงซักฟอกสำหรับซักเสื้อผ้าให้เขาไปเซ็ตๆไปชุดๆไป ที่สุดก็พึ่งได้ทั้งเก็บกระดูกแล้วก็แปลท่องไปท่านก็มีความรู้นับตั้งแต่ เอาลงโลงต้องทำน้ำมนต์ธรณีสาร ต่อตะปูต้องสะกดวิญญาณไม่ให้วิญญาณเก่าไอ้สะกดวิญญาณเนี่ยวิญญาณเดิมมันออกไปแล้วแต่มันเข้าใหม่ แต่สะกดวิญญาณที่ตะปูเนี่ยท่านสวดอะไร ตอกลงไปเนี่ยไม่ให้วิญญาณอื่นมันมาเข้าไปสิงร่างนี้ ถ้าสิงร่างนี้มันพังออกมานั่นมันจะสิงตอนไหนแล้วท่าน เออวันแรกไม่มีสิงท่านวันที่สองไม่มีสิง มันสิงตอนพอพอน้ำเหลืองเริ่มอึดอึดอึดข้างในเนี่ยท่านเลือดมันจะเดินเลือดเขาเรียกเลือดน้ำเหลืองกันท่านตรงนี้แหละท่าน มันจะอยู่กับผีต้องรู้จักเรื่องผี นะ รู้จักแม่หมดสัปเหร่อกลายเป็นคนมีเกียรติไปท่าน และเขาไม่เอาตังค์ ใครจะเป็นบัดนี้ท่านรัฐมนตรีได้เป็นประธานก็แค่ไปทอดผ้าจุด จุดเป็นเกียรติหน่อยแล้วก็กลับ แล้วคนแบกหกคนท่านต้องแบกกันหกคนนะไม่ใช่สี่คนนะ เราไปเจอศพญาติเรานะฮะขนาดน้ำหนักแปดสิบกิโลเลยท่านแล้วคนเนี่ยแปลก ถ้าคนเป็นน้ำหนักไปสูงท่านถ้าคนตายมันรู้สึกแบกมันหนักนะท่าน เออ อาตมาก็ไม่เคยชั่งน้ำหนักว่าไอ้คนเป็นคนตายเนี่ยทำไมมันหนัก อ๋อมันไม่มีลมอยู่ข้างในท่าน เพราะฉะนั้นไอ้ศพที่มันทิ้งเนี่ย เพราะมันมีแก๊สอยู่ข้างใน ถึงคุณเอาเอาอะไรเอาเสาไปผูกไว้นะท่าน แล้วโยนไปทั้งเสากันเสาหินน่ะ พอแก๊สมันเกิดข้างในมันเวลาคนมันโดนฆ่าตายเนี่ยแก๊สมันเกิดข้างในใช่ไหมท่าน มันก็ดันขึ้นมันจะเบา เสาหินทั้งเสายังลอยมาได้ท่าน แล้วพลิกไปอยู่ข้างล่างนั่นหลังศพอยู่ข้างบน นะ แต่คนตายจะคนตายทำไมตัวมันหนักเออมันหนักจริงๆท่านแข็งตึ้งเวลาอาตมาแบก เอ่อเชื่อเขาแบกสมัยก่อนเชื่อเขาอะไรยกศพโอ้โหทำไมหนักจังวะลูกตาตรงนี้ ทำไม คุณตาในตัวผอมๆหนักตึงเชียวท่านที่น้ำหนักแค่ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองนี่เราแบกปูนไหวท่าน เป็นเณรหนุ่มๆท่านอายุสิบหกสิบเจ็ดนะท่าน ปูนห้าสิบกิโลเนี่ยเด็กๆขึ้นตลิ่งท่าน แต่อาตมากับเณรเพื่อนกันแบกได้ร้อยกิโลท่านใช่ไหมแบกได้สองลูก ขึ้นจากเรือนะท่านแล้วขึ้นตลิ่งเมียน่ะขั้นบันไดพาดผ้าอย่างเงี้ย ทำไมอ่ะ ก็มัคคทายกเขามีลูกสาวรุ่นราวคราวเดียวกันเอาน้ำแข็งมาเลี้ยง พอเห็นสาวๆรุ่นราวคราวเดียวกัน มันเกิดแรงท่าน ยิ่งรินน้ำให้ด้วยนะโอ้โห เณรหนุ่มๆทั้งหลายก็ นะคันนี้เอ้ยแบกไม่เหนื่อยแต่หลังนั่งกรอบแล้วท่าน แต่ทำท่าเหนื่อยไม่ได้พอมันกลับไปบ้านท่านนอนก็เป็นตายท่าน ไอ้ความเป็นหนุ่มแต่ว่าให้ท่านเข้าใจว่าเวลาที่เราทำอะไรได้ทำซะ อยู่กับใครย้ายเขาตำหนิ เขาฝากงานอะไรไว้เนี่ยต้องทำให้ได้ ถ้าเขาตำหนินะ ถ้านายตำหนิแสดงว่าคุณแย่แล้ว บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆท่าน ไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วนะ แต่ไปคิดว่าโอ้โหตำหนิเรื่องใหญ่ๆไม่ ไอ้เรื่องเล็กๆเนี่ย ถ้าเขาตำหนิเนี่ยท่านเรื่องเล็กๆมันทำไม่ยาก ยิ่งเขาตำหนิผ่านบ้านเอ้ย น่าสงสารบ้านโน้นนะโลกพึ่งไม่ได้เลย เฮ้ยแหน่ ไอ้บ้านนั้นพ่อมันเมาจังเลยนะนะ สงสารลูกกับเมียมัน นะอาจจะไปบอกไอ้เลี้ยงจะโมโห นี่มันอยู่ชนไหมถ้ามันเลิกกินเหล้าซะไปไอ้คนนี้เป็นคนดีแต่ก่อนมันก็ดีนะ แต่พอคบเพื่อนชั่วเนี่ยมันชั่วไปเลย ใช่ไหมแล้วจะไปคบใครท่านเพราะวิญญูชนเป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่มีฐานะเป็นคนที่มียศศักดิ์เป็นนักวิชาการ พอก็ฟังวิญญูชนที่มีคุณลักษณะอาตมากล่าวไว้แล้ว ใครจะไปคบไอ้คนนั้นล่ะ <coughs> ถ้าว่าใครจะคบไอ้คนนั้นยายคนนั้น เพราะอะไรพึ่งไม่ได้ เออพึ่งมันยังพึ่งได้ท่าน พึ่งได้ไงเอ้ามีพึ่งสิดีท่าน ดีไงเอ้า ผสมเกสรผลไม้เราสิท่าน อยากจะรู้ว่าการเกษตรบ้านไหนอุดมสมบูรณ์นะท่าน ดูที่ผึ้ง ถ้าผึ้งเยอะแสดงผลไม้เราจะดีแสดงหมู่บ้านนี้ผลไม้ดีเจอผึ้งเนี่ย จะไปกินน้ำหวานมาเลยท่านผึ้งธรรมชาติถ้าผึ้งเขาเลี้ยงไม่เป็นไรท่าน จะกินน้ำหวานมาเลย อาตมาก็ไม่ก็ก็ฉันนะท่าน แต่ไม่ได้นิยมอะไรสงสารมันมันจะเก็บไว้กินของมันบ้าง น้ำตาลน้ำตาลมีอะไรให้กินตั้งเยอะแยะ เวลาโยมมาเนี่ยท่านเป็นเด็กก็อยากจะกินน้ำผึ้งอะท่าน โอ้ยิ่งไปเจออะไรผึ้งเขาเรียกผึ้งโข่งอะ ทำก่อให้โข่งเนี่ยท่าน รังเล็กๆไม่ใช่ผึ้งหลวงท่าน เออ แหมพอได้พอได้น้ำหวานมากัดมันกัดคำคำนั้นโอ้โหดีท่าน แต่ตัวมันตายไปหมดไล่ไปหมดแล้วท่าน เอาอะไรท่านก็เอาสั่งข้าวมา มาท่านสั่งข้าวมา เอาน้ำพรมๆหน่อยจุดให้ควันมาขโมงอ่ะจุดไปนู่นไปลนมันอ่ะ เราขึ้นไปเอารังผึ้งมา เออแล้วปากตัวเรากินตัวอ่อนไม่เป็นเนี่ยท่าน แต่ทีหลังไม่เอาไม่เอาบอกโยม โยมเราจะเอาน้ำผึ้งมาถวายอาตมาเนี่ยบอกไม่ต้องอ่ะ สงสารมันมันก็อยากจะเลี้ยงลูกมันฮะ มันจะเก็บไว้กินของมันบ้างโอ้โหอุตส่าห์บินไปไกลอ่ะ บินไปไกลใช่ท่าน กว่าจะได้มาในปากเล็กๆเลยท่าน ทิ้งประโยชน์ใหญ่ๆไว้ให้เขา เออตอมเกสรแตงโมเนี่ยนี่ฉันขอนิดเดียว ทิ้งลูกตั้งเท่านี้ท่าน นะ ตอมมะพร้าวมะพร้าวก็เรียกจันใช่ไหมจันมะพร้าว ดอกมะพร้าวก็เรียกจัน เมื่อตอมะพร้าวเราก็ต้องมองโอ้โหมะพร้าวเรา นี่ผู้ผสมพันธุ์แบบธรรมชาติ มะพร้าวเราแสดงว่าหนึ่งหวาน ท่านเห็นมะพึ่งมาตอมต้นมะพร้าวต้นไหนออกจันนะท่านแสดงมะพร้าวต้องหวานเพราะอะไรเพราะเกสรมันหวานจันมันหวาน ดกควรจะขอบคุณผึ้ง ไม่ใช่คุณจะกินน้ำหวานมึง แล้วปีหน้าเอาอะไรล่ะท่านปีหน้ามะพร้าวก็ไม่ดก เออเพราะผึ้งใหม่มันไม่เกิดขึ้นกินน้ำหวานกินตัวอ่อน ตัวอ่อนเขามากินยังไงท่านเอามาย่าง ย่างไฟครับ อาตมาก็ เกรงใจเขาฉันไปครั้งแต่หลังไม่เอาไม่เอา ถามทำไม สงสาร มีอะไรที่เรากินต้องเยอะแยะ โลกใบนี้มีอะไรกินได้ตั้งเยอะแยะ ถามว่าทำไมมันอยู่ป่าเอาผลไม้ในป่าจะได้ดกดื่น ผลไม้เราจะได้ดกดื่นและกรุณาอย่าไปขอหวยจุดธูปกันจนผึ้งหนีอ่ะ เคยเล่าให้โยมฟังอ่ะ ที่ต้นไทร วัดชัยภูมิเจ้าหน้าที่ก็เคยไปเข้าไปก็จะเจอต้นไทรต้นใหญ่ใช่ไหม ไอ้ว่าผีมันโหเล่นกัน ป่าเราไม่มีผีแล้วท่าน ไว้เทวดาลงเยอะๆอาตมาไปปลูกต้นไม้เยอะเอาไว้เทวดาลงนกลง ให้นกกาอาศัยได้แล้วก็อาศัยนกกาฟังเสียงมัน นะ เออมันก็ไปกินอะไรต่ออะไรดีๆมา ถ่ายไว้บ้างมาคายไว้บ้าง ก็ได้อะไรแปลกๆมาเยอะแยะ วันนึงก็ไปโอ้โหผึ้ง หลังเบ้อเริ่มนะ พระพี่ชายคุณพี่บอกเจ้าคุณ ผึ้งรังเบ้อเริ่มนี่ผึ้งหลวงนั่นเนี่ย พี่มีใครรู้ป่ะไม่รู้อยู่สูง อยู่สูง ได้อีกรังหนึ่งท่านห้อยชายคาชายคาโบสถ์ เป็นผนังเนี่ย เออระหว่างผนังโบสถ์กับอะไรชั้นรถเนี่ย มันเกาะเลยท่านโอ้โหท่านหลังเท่าวา เออ อาตมาก็มองการเกษตรบ้านเราต้องดี ใครปลูกผลไม้นะฮะ ปลูกอะไรที่มันมีเขาเรียกอะไร มีผล ข้าวมีรวงจะต้องดีจะเกิดข้าวพันธุ์ใหม่ขึ้นถ้ามันเกิดไปเอาข้าวพันธุ์นู้นมาติดปากมาผสมข้าวพันธุ์นี้ ก็จะได้ข้าวพันธุ์อร่อยอร่อยกิน จะไปฆ่ามันนะท่านนะ ท่านจะบ้านนู้นปลูกข้าวพันธุ์นี้บ้านเราปลูกข้าวพันธุ์นี้ท่านนะ ถ้ามีผึ้งมานะท่านท่านดูเหอะ เราต้องได้กินข้าวอร่อย เพราะผึ้งมันเอาข้าวพันธุ์นู้นมาผสมกับข้าวพันธุ์เรา เออกระทรวงเกษตรยังทำไม่ได้เลยท่านเนี่ยเนี่ยเนี่ยนัก นักเกษตรกรตัวจริงนะท่านที่ทำให้ผลไม้มันเกิดรสชาติแปลกแตกต่าง เพราะมันกินแต่ของที่ดีกันท่าน หลวงเตี่ยวัดวัดโพ อดีตพระธรรมราชานุวัตรท่านหลวงเตี่ยเป็นอดีตเลขาสมเด็จสังฆราชปุ่นปุณณสิริ ท่านก็ฉัน พระก็มาเล่าให้ฟังบอกหลวงเตี่ยท่านแปลกนะ เออท่านแปลกทำไมเราไปฉันตามบ้านสมัยก่อนบ้านไม่มีมุ้งลวดเนี่ย เออ ผลไม้แต่อะไรหน้าหน้าแรกที่ท่านฉันนะอร่อยทุกอย่างเลย เราถามหลวงเตี่ย ทำไมหลวงเตี่ยไปฉันพระเขาบอกที่หลวงเตี่ยฉันเนี่ยผลไม้มันมีตั้งหลายหลายจาน ทำไมหลวงเตี่ยไปมันเอาอะไรไงเอาท่านบอก ท่านเรียกธรรมะท่านพูดท่านก็พูดแบบที่ทะเลาะโอ้ยพระโง่ พระหูกาโง่ แกก็ดูสิ ทุเรียนเนี่ย เขาใส่มาจานนึง ดูสิว่าผึ้งมันตอมตรงไหน ถ้ามันอยู่ตรงไหนแล้วแกแกหมายมั่นเอาตรงนั้นแหละ ไอ้ที่มันเดินผ่านมาจะไปยุ่งกับมัน ถ้าผึ้งมันรออยู่ตรงไหนนะแกก็เหลือบลูกตาดูว่าแล้วข้ามันเป็นหัวหน้าเนี่ยเว้ย พอมันประเคนข้าก็หยิบอีลูกอีอีเม็ดนั้นก่อน ปล่อยให้พระโง่ๆแบบแกเนี่ยกินจืดๆไป ผึ้งพยากรณ์ท่าน ผึ้งนี่นักเกษตรกรตัวจริงๆ เออแล้วถ้าเรามีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น แต่แมลงวันไม่ใช่ ส่วนต่อนี่ไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูวิถีชีวิตต่อว่า ประโยชน์ของต่อมันคืออะไร แต่ต่ออันตรายท่าน บางคนบอกโอ้โห สร้างต่อไว้ทำการค้า คุณองค์ประชาต่อท่านเป็นต่อหรือเขาต่อคุณ ไม่รู้ อืมพญาต่อลงต่อหัวเสือที่ท่าน ตาย ต่อทั้งไร่มันก็อันตรายสำหรับเด็ก เพราะอะไรท่านต้องค่อยๆหาควันไฟมาล้ม มาลมไปค่อยๆลมไปเรื่อยๆท่าน สั่งโค้งสั่งข้าวแล้วเป่าอาตมาเคยไล่ต่อที่วัดสุทัศน์ ไม่ข้ามมันท่าน มีต่อ โอ้โหหัวเสือดูใต้ถะรอบๆวิหารลังบ้านเริ่มเลย พระบอกอาจารย์ทำไงเนี่ยไม่ยากอะไรเนี่ย ถามมาเอ้า ก็ไปหา เศษใบไม้มาสิแห้งบ้างไม่แห้งบ้าง แล้วพื้นวิหารเรามันเป็นหินแกรนิต ไปหาสังกะสีมาสิท่าน เออ ตามมันก็โปะลงไปตรงนี้ลมพัดๆกันทางไหนล่ะ ทำมันทั้งหมดเลยฮะ ยามลมสงบไปได้จุดพร้อมๆกัน แล้วเดินกลับวัดพระเจ้าหาคนมาเฝ้าคนหนึ่งเตรียมที่ดับเพลิงว่า แต่จะดับเพลิงนะต้องดับมาทางนี้นะอย่า ฉีดเข้าวิหารนะเดี๋ยววิหารเขาไหม้ แล้วให้เวลาเขาหน่อย ค่อยๆลมไปเรื่อยๆไม่ใช่ลมวันเดียวแล้วเขาไปหมดนะแล้วลูกเขาจะทำไง เห็นกับลูกเด็กเล็กแดงที่มันยังอยู่ในนะอยู่ในรังมันบ้าง มันจากเราไปมันก็ไม่ได้ด่าอะไรเราแล้วฮะ เออ มันก็ไม่โกรธเราด้วย แต่เฉพาะผึ้งเนี่ย เออที่ว่าผึ้งได้เนี่ย พอไปอีกสองวันผึ้งถอนตัวหมดเลยท่าน หลวงพี่ ผึ้งไปไหนหมดแล้วท่านลัง พี่บอกไอ้ ขอไป ที่เช้าบ้านเรา แม่ไม่รู้ใครมาเห็นเข้า มันมาขอหวย ไหว้หลวงพ่อในโบสถ์แล้วมันมาขอหวยจุดธูปกันเนี่ย แล้วลมมันพัดมาทางนี้ท่าน ไอ้ควันธูปมันก็เลาะกำแพงเข้าไปเนี่ยคราวนี้สบายเลยท่าน พอที่สุดลังร้าง สถานการณ์เกษตรเป็นไงท่านไม่ดี เห็นผึ้งหนึ่งลังต้องบันทึกการเกษตร บันทึกการเกษตร คนที่เลี้ยงผึ้งมาท่านเลี้ยงไปเถอะท่านเลี้ยงไปเถอะท่านปล่อยมันบ้าง ปล่อยสู่วิถีธรรมชาติมันบ้าง การเกษตรมันจะได้ดีท่าน อย่าไปรังแกมันมากนะ โอ้ยกินน้ำผึ้งแล้วนะมีเกสรร้อยแปดน้ำผึ้งเดียวมีเกสรถึงร้อยแปดแล้วท่าน เที่ยวกินเขากินน้ำผึ้งป่า เขากินน้ำผึ้งป่าเพราะมันเกสรสารพัดชนิด มันจะมีเกสรร้อยแปดแต่กินมากก็เป็นเบาหวานเหมือนกัน อาตมาตอนไม่สบายท่าน เดี๋ยวก็น้ำผึ้งมา น้ำผึ้งป่า มาจากทางพะเยาพะเยา อาตมาก็นะ ฉันน้ำผึ้ง เออ อ่ะ ก่อนจะมาก็ฉันซะ สามช้อนคนคนกับน้ำอุ่น เออพอไปตรวจน้ำตาลหมดไปสองขวดพอไปตรวจน้ำตาลพอท่านเจ้าคุณ น้ำตาลเกิน มันจากมันเก็บไม่อยู่มันเข้าเส้นเลือดเป็นร้อยสิบเก้าเท่านั้น ทำไมฉันไล่มาเนี่ย ฉันน้ำผึ้งก่อนนอน อ้าว แล้วใครแนะนำท่านฉันล่ะอ้าวน้ำผึ้งมันมีมันไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรนะท่าน ตัวกลูโคสเลยนะเนี่ยตัวน้ำตาลเลยนะ ยิ่งท่านฉันมากรู้สึกสดชื่นนะฮะ นี่คือตัวน้ำตาล แล้วท่านฉันอะไรมาอีกนะอ๋อแม่เชงป้าเชงเขา ต้มน้ำองุ่นมาให้น้ำสตรอเบอรี่มาให้ เออต้มแล้วกรองมาให้ขวดยาวเท่านี้ท่านขวดละลิตร อร่อยสิท่าน ใส่กระโซดาแม้สดชื่นน้ำตาลทะลักอีกท่าน เขาบอกเอางี้ น้ำส้มหนึ่งขวดแค่คืบเลยท่าน ท่านว่าใช้ส้มแปดใบ ถึงสิบสองใบ ทำไมผสมน้ำอย่างอื่นนะท่านนะ ถ้าท่านฉันได้ท่านจะฉันหมดขวดท่าน ถ้าฉันหมดขวดนะท่าน ยังไงท่านก็ต้องเป็นเบาหวาน แตงโมแตงโมที่กินกินนะท่านเอามาเอาปั่นเปิ่นแล้วนะเป็นหมด โยมก็ต้องระวังด้วยนะ เราเบาหวานญาติเยอะใช่ไหมท่านก็รู้ใช่ไหมท่าน เราวัดจะปัสสาวะถึงท่านปัสสาวะทีๆแล้วก็มาแล้ว มาแล้ว นะ มาเยี่ยมเราแล้ว ลดน้ำตาลซะรีบลดน้ำตาลรีบออกกำลังกายซะ เออ รีบออกกำลังกายซะ ว่า เพราะฉะนั้นให้ให้เราดู ว่าจริงๆแล้ว ว่า เราควรจะทำยังไง เอาไม่เช่นนั้นแล้วเราก็ไม่ได้แล้วท่าน เบาหวานมันขึ้นนะฮะ แล้วโยมอย่าแหมมันเปรี้ยวๆปากอย่าฉันให้มันสดชื่น ส้มโอสักสามสี่กลีบท่านอมไว้ หมอเขาทำท่านอมไว้เถอะท่าน ไม่ผิดวินัยเพราะผมเคยบวชมาแล้วเขาเรียกอนุโลมวินัย แล้วท่านก็ดูดเอาแต่น้ำท่านไม่ได้ฉันเพื่ออิ่มฉันแก้กระหาย อย่าให้เกินครึ่งครึ่งผลท่าน ถ้าลูกใหญ่นะท่านเอาสักสองสามกลีบ แก้กระหาย งั้นเบาหวานท่านจะขึ้น แต่ที่อาตมาพูดถึงพึ่งอ่ะ พึ่งหมายว่าเป็นคนก็พึ่งได้บ้าง ถ้าคนดีๆเขาตำหนิพึ่งไม่ได้เจ้านายตำหนิพึ่งไม่ได้พึ่งไม่ได้พึ่งไม่ได้มันเป็นทั้งคำสาป คนที่พึ่งได้ในกิจการต่างๆในหน้าที่ต่างๆเนี่ย นั่นแหละจะอยู่อย่างมีความสุข หัดแก่ๆแล้วก็หัดเรียนจัดขันหมากกันบ้าง เออท่านเรียนจัดขันหมากท่านจัดขันหมากเป็นน่ะท่านไม่ต้องซื้อผ้าไหมแล้วท่านบอกไม่มีเครื่องแต่งตัวไม่เป็นไรยาย เดี๋ยวซื้อผ้าไหมมาให้เดี๋ยวเอาเสื้อผ้าอะไรเอาเสื้อลูกไม้มาให้ ท่านได้ฟรีๆหนึ่งชุดน่ะ จัดให้มันเป็นจริงๆตามประเพณีของชาวบ้านนั้นๆนะท่านนะ ศพชาวบ้านนั้นก็จัดเป็นประเพณีจริงๆสัปเหร่อเรียนรู้จริงๆ เออ วันที่มันพึ่งไม่ได้มันถ้าไขขี้หน้า มันก็ทายกบางไว้ก็ อารัธนาอะไร เอ่อ อารัธนาธรรมเนี่ย พระมายโลกาดิปติวิปติธรรมปฏิจริยจุตติตาพูดไปผิดไม่ถูกสักอย่าง อนุกาปิมังกระชังเออมึงลงกระชังแล้วเนี่ย เฮ้ยมึงเป็นปลากูเห็นมึงเป็นเห็นกูเป็นปลาไง บางคนก็เกินไปท่าน ไปที่วัดหนึ่ง สมัยก่อนเอาวัดสาขานาเกลือท่าน อาตมาเป็นพระหนุ่มก็ไปเป็นพิธีกรเจ้าวาดประเทศเนี่ยพระผู้ใหญ่ประเทศสามองค์ แม่ทายกอารัธนาศีลทีเดียวท่าน เออพระกรุงเทพนะพระผู้ใหญ่นั่งบนธรรมะต้องนั่งอย่างท่าน อาตมา เป็นพิธีกรเนี่ย เออ ไม่ยังไม่ยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ นี่ถมกก็จะขายห่อหมก ห่อหมกไม่เอ้ยยะ เพราะฉะนั้น แค่อาราธนาศีลอาราธนาธรรมท่านท่านผู้ชมไปดูเถอะท่าน และตัวของท่านเนี่ยมีความรู้อะไรบ้างอยู่กับเขาให้เขาพึ่งได้ ถ้าพึ่งได้เขาไม่ตำหนิท่านอยู่ได้ท่านมีความสุขในตัวท่าน เออท่านอยู่กับคนอย่างมีความสุข ผีสางเทวดาพึ่งบุญกุศลท่านได้ก็มีความสุข เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย หนึ่งย้ายวิญญูชนจำหนิว่าพึ่งอาศัยพึ่งพาอาศัยไม่ได้ถ้าอย่างนี้ถือว่าไม่เป็นเสน่ห์สำหรับเรา จึงขอเงินงดเลื่อนลดคัมภีร์เทศมาเท่านี้พอสมประสงค์ขอบุญฟังเทศตามเจตจำนง จงได้เสริมส่งให้พัฒนาอายุยืนยาวอยู่ราวราวร้อยจะมากจะน้อยตามปรารถนา ทรัพย์สินเงินทองไหลนองเนื่องมาเหมือนสายธาราอย่าให้ขาดมือให้มีราศีทุกที่ถิ่นฐาน นอกบ้านในบ้านผู้คนนับถือยศศักดิ์โสพลผู้คนเรื่องลือเกียรติก้องระบือด้วยคุณความดีให้มีพลังนำพญาช้างสาร จิตใจกล้าหาญปาราชสีห์ผิวผ่องยองใหญ่ไร้ฝ้าราคีตลอดชีวีมีสุขสำราญ อำนาจแต่รับพิพัฒน์ผลผลให้โยมสุขล้นในทุกสถาน ได้เทศนามาพอประมาณ ขออวสานเอวังก็มีด้วยประการฉนี
คุณผู้ชมคะ คนที่ถูกวิญญูชนตำหนิว่าพึ่งพาอาศัยไม่ได้ เมื่อไปอยู่ที่ไหนก็จะไม่มีความสุขนะคะ อยู่กับใครก็ไม่ได้ แต่หากเราเป็นคนที่พึ่งของผู้อื่น เขาก็จะไม่ตำหนิเรา จะอยู่ที่ไหนก็ได้ และอยู่อย่างมีความสุขด้วยนะคะ วันนี้เวลาของรายการธรรมรสธรรมรัตน์หมดลงแล้วค่ะ ดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์รวมทั้งทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ